สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์เนาะพอดี มีเรื่องสิมาเว้าให้ฟังเนาะก่อนสิไปส่งเด็กน้อยพี่น้อง มื้อคืนนี่ <laughs> เมื่อวานนี่ก่อนเนาะพี่น้องเมื่อวานนี่ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะข้อยก็ ไปซื้อของแต่เช้าเนาะก็พาเจสสิก้าไปช้อปปิ้งอยู่เชฟฟิลด์พี่น้องอีหยังล่ะเพิ่นอีหยังก็มอ อีหยังมออยู่เชฟฟิลด์นะพี่น้องไปช้อปปิ้ง บัดนี้อันก่อนสิกลับมากะค่ำอะนะ6 โมงกว่าก็ยังบ่ได้ เฮ็ดอีหยัง <laughs> ยังบ่ได้เฮ็ดอีหยังอะนะพี่น้องเทื่อนี้อัน กำลังกินข้าวอยู่แม่ย่าแล้วก็เลยโทรมาว่า นายกรัฐมนตรี <laughs> นายกรัฐมนตรี ประกาศภาวะฉุกเฉินเพิ่นว่า ให้ทุกคนที่ไอ้ฉีดเข็มสองแล้ว ไปฉีดยาเข็มที่สามเพิ่นว่าจั่งซี้ให้ข้อยฟ้าวไปฉีดเด้อ ให้ข้อยฟ้าวไปฉีดมื้ออื่นเนาะก็หมายถึงก็เป็นวันจันทร์ ไอ้เขาสิให้ทหารพี่น้อง สิให้ทหารมาช่วยฉีดยา ไอ้ให้เขาไปย่างเขาไปฉีดอยู่คลินิกหรืออิหยังก็แล้วแต่นะเขาก็สิมีแบบ walk in ไปฉีดเลยหรือว่าให้นัดอีหยัง GP อิหยังก็ เขาก็สิแบบว่าอันภาวะฉุกเฉินให้ฟ้าวฉีดยาเข็มที่สามก่อนคริสต์มาสนะพี่น้องก่อนปีใหม่ว่าซั่นซะให้ฉีด ให้มันได้หลายที่สุดว่าซั่นๆนะพี่น้องเนาะ ข่อยแต่ว่าข่อยน่ะยังเป็นหวัดอยู่พี่น้องข่อยก็เลยบอกกับพ่อน้องเจสสิก้าว่าข่อยยังเป็นหวัดอยู่เขาก็คงบ่ให้ฉีดดอก นอกเสียจากว่าคนที่บ่เป็นหยังจังซี้เนาะพ่อน้องเจสสิก้าก็ฉีดได้แต่ว่า เราคงจะท่าไปฉีดพร้อมกับข่อยนะพี่น้องเขาก็ประกาศออกมาเนาะให้ไปฉีดนะให้ไปฉีด ฉีดยาว่าซั่นซะพี่น้องฉีดยาเพราะว่า เชื้อโรคตัวใหม่เนาะโอไมครอนนี่มันรุนแรงว่าจั่งซี้เนาะมันรุนแรงแล้วก็ นักวิทยาศาสตร์เขาว่ามันสิเป็นแบบ peak นะ peak คล้ายๆว่ามันสิติดหลายแล้วมันสิควบคุมบ่ได้จังซี้เนาะเขาก็เลยให้ฟ้าวไปฉีดเข็มที่สามไว้เพื่อจะป้องกันเพราะว่าเข็มสองเข็มมันบ่สามารถป้องกันได้อิหยังประมาณเขาก็ว่าจั่งซี้นะพี่น้อง <coughs> แต่ข่อย ก็บ่ค่อยตื่นเต้นปานใดพี่น้อง ข่อยก็บ่ค่อยตื่นเต้นปานใดก็แล้วแต่ฉีดก็ฉีดจั่งซี้นะ บัดนี้ มื้อนี้ก็สิ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายของ ปิดเทอมอะนะเด็กน้อยสิปิดเทอมวันศุกร์เนาะวันที่17ก็ปิดเทอม บัดนี้ก็ ต้นคริสต์มาสข้อยก็ยังบ่ได้เอาลงมาอยู่พี่น้องจักยากบ่ยาก <laughs> ปกติแล้วสิเอาต้นคริสต์มาสลงมาประมาณพฤศจิกาพู้นเดะแต่ว่าปีนี้ยังบ่ได้เอาลงมาอยู่สิครึ่งเดือนละ กะสิเอาลงมาคันแม่นมื้อนี้ล่ะสิได้เอาลงมาอยู่หั้นนะพี่น้องเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเวียกหลายอย่างเนาะสิไป ช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านนำอาหารการกินก็เบิดนะ บัดนี้ ก็สิไปซื้อรองเท้าให้เจสสิก้าเมื่อวานนี้ ก็ไปช้อปปิ้งอยู่แต่ว่าใส่รองเท้าที่เจสสิก้าสิซื้อน่ะ มันบ่มีอยู่หั่นนะก็เลยสิไปซื้ออยู่ลินคอนก็สิไปเบิ่งอยู่ลินคอน เธอว่าอันข่อยก็เลยว่าตัดสินใจดีๆได้ลูกแบบของขวัญคริสต์มาสนะพี่น้องไปซื้อของขวัญคริสต์มาส แปลว่าเพิ่นว่าอุ้ยตัดสินใจดีล่ะแม่เพิ่นว่า อันเพิ่นคิดอยู่2 ปี <laughs> เพิ่นคิดอยู่2 ปีว่าสิซื้อรองเท้าคู่นี้บ่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ อะไรทิวตี้ รีบไปทำ7 โมงแล้วได้นี่ เพิ่นว่าเพิ่นคิดอยู่2 ปีเพิ่นว่า กับเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยว หลังคลิปวิดีโอนี่บ่จักเนาะข้อยสิได้ดาวน์โหลดไอ้วิดีโอไอ้ไปช้อปปิ้งพี่น้องมันสิยาวแหน่จักหน่อยเด้อก็ทนเบิ่งเอานะพี่น้องแบบ ตั้งแต่การเดินทางไปแล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็ไปซื้อของเนาะตอนแรกข้อยว่าสิเออซื้อสิเอาเป็นสองคลิปวิดีโอดีว่าแต่ว่าก็ ปัญหาคนบ่เบิ่งมันก็สิน่าเสียดายนะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นคลิป ยาวนะเที่ยวเชฟฟิลด์เนาะข้อยสิตั้งชื่อว่าจั่งใดบุข้อยก็ยังบ่รู้อยู่ <coughs> ก็ท่าเบิ่งพี่น้องว่าข้อยสิเอาเป็นสองวิดีโอบ่หรือว่าสิเอาเป็นวิดีโอหนึ่งเนาะพี่น้องก็ท่าเบิ่งเอาแล้วก็คงจะเป็นสอง part นั่นล่ะเพราะว่ามันยาวโพดนะ20 นาทีพี่น้อง ก็ย้านคนบ่เบิ่งเนาะมันยาวเกินนะเนาะ แล้วก็อัน ไปกินเมื่อวานไปฮอดก็จะไปแต่11 โมงพี่น้องไปแต่11 โมงไปฮอด พุ่นก็เที่ยงกว่าไปกินข้าวกินข้าวแล้วก็ ไปรอซื้อของเจสสิก้าเพิ่นสิซื้อหยังนี่เพิ่นสิคิดโดนโดนพี่น้อง ไปอยู่หันแล้วแบบเสียเวลาในการคิดของเจสสิก้านั่นโดนแฮงนะเธอเป็นคนคิดพิจารณาถ้าไปเบิ่งในคลิปซื้อรองเท้านะพี่น้องไปบักหลายล้านหนึ่งกว่าสิได้ซื้อ ของแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนาะ ของเพิ่นน่ะนะ ของเพิ่นน่ะเพิ่นสิซื้อแบบ คิดโดนแฮงนะเจสสิก้าจะซื้อหยังเพราะว่า เธอเป็นคนแบบนี้นะพี่น้อง <laughs> เป็นคนแบบว่ารอบคอบหรือจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ ก็สิคิดแบบขนาดซื้อรองเท้าเนาะพี่น้องรองเท้ามันก็แพงนะพี่น้อง แล้วก็ เพิ่นว่าเพิ่นคิดอยู่2 ปีเพิ่นจั่งมาซื้อคู่นี้เพิ่นว่า อยากได้มาโดนแล้วนะพี่น้องแต่ว่าหั้งบ่ได้ซื้อ เพิ่นก็เพราะว่ามันราคาสูงแฮงเนาะพี่น้องมันราคาประมาณ100กว่านี่ล่ะ100กว่าปอนด์นะก็เป็นของชิ้นที่เพิ่นอยากได้เนาะ ปกติเราก็สิซื้อของเล็กๆน้อยๆนะห่อหลายๆ ห่อของขวัญหลายๆอันจั่งซี้เนาะก็ว่าเที่ยวนี้มันเป็นของชิ้นใหญ่ราคาแพงก็เลยได้ ห่อนะเนาะพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิพาไปส่งเด็กน้อยพี่น้องแล้วก็มาคุยกันต่อ มาอุ่นพิซซ่าพี่น้อง พิซซ่าเฮาสิอุ่นจั่งใดบ่ให้มันแข็งเนาะพี่น้องเนาะด้วยไมโครเวฟเนาะก็ใส่พิซซ่าลงไปแล้วก็ เอาน้ำใส่น้ำไปนำพี่น้องเอาน้ำใส่เข้าไปพร้อมกับพิซซ่านี่ให้ไอน้ำนี่มาเฮ็ดให้พิซซ่าบ่ให้มันแข็งเนาะปกติแล้วคันเราอุ่นพิซซ่านี่ถ้าบ่ได้ใส่น้ำนี่มันสิแข็งกระแด่พี่น้อง มันสิแข็งกระแด่เนาะ เทคนิคเดียวกันกับอุ่นข้าวพี่น้อง ตั้งไป2 นาทีแล้วกัน จะเป็นจั่งใดสิเละบ่ แล้วแล้วพี่น้อง สุกแล้ว พิซซ่าของเราก็จะนิ่มพี่น้อง มันก็สิบ่แข็ง มันก็สินิ่ม นิ่มคือจั่งเราซื้อมาใหม่ๆ ไปส่งแมทธิวกันพี่น้อง วันนี้อากาศก็ โอ้ย ฝนตกหรือเปล่าเนี่ย เป็นอากาศเป็นหนามๆ พี่น้อง เป็นหนามๆ เป็นเหมือนฝนจะตกนะเนี่ยเนาะ คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้อง เหมือนฝนจะตก ช่วงนี้ก็ โอ้ย หนาวพี่น้อง บ่มีมื้อใด <laughs> ตั้งแต่ไอ้เฮ็ดวิดีโอมาเดือนนี้ บ่ทันได้มีมื้อใดที่แดดออกแบบสดชื่นเลยนะ ส่วนมากออกมาก็ 5 นาที บ่เกิน 5 นาที โอ้ แมทธิวสวยจังเลย บ่เกิน 5 นาทีนะพี่น้อง แล้วก็ครึ้มอีกจั่งซี้เนาะ แถวนี้พ่อน้องเจสสิก้าลาวมากวาด อุ้ย หนาวจังเลยทิวตี้ หนาวแล้วเนี่ย ออกมาตรงนี้หนาวเลย เมื่อกี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ตรงนี้แล้วหนาวหนาว ไปรีบเดินลูก พามาเบิ่งบรรยากาศเมื่อเช้า บ้านพ่อใหญ่นี่ลาวก็ทักดีดีพี่น้องหลังนี้ เห็นข่อยบ่ได้ลาวยกมือใส่โลด <laughs> อยู่ไอ้หมู่บ้านนี่มีบ้านเลขที่ 1 อยู่สามหลัง อยู่ใกล้ๆ กันพร้อมเด้บ้านเลขที่ 1 <laughs> เลยหัวหลังนี่เนาะ หลังสีขาวนี่ แล้วก็หลังโน้น แล้วก็หลังนี่พี่น้อง แล้วก็หลังนี่ แล้วก็เฮือนข่อย บ้านเลขที่ 1 อ่ะ อยู่ติดกันเบิด แต่ว่าคนละซอย แปลกดีบ่ <laughs> บ้านเลขที่ 1 แมทธิวเอาบัตรพายมาหรือยังลูก ค่อยเช็คเด้ คนน้อยๆ ลืมเป็นๆ <laughs> มื้อนั้นข่อยก็แล่นตาเหลือกตาลานไปเอาของเพิ่นลืม โอ้ย บรรยากาศพี่น้อง รถมายัง โอ้ ต้นนี้ก็เหลือแต่กลางพี่น้อง บ้านหลังนี้เขาขายแล้วพี่น้อง เขาขายแล้วเขาก็เช่าอันละ 200 เทรลเลอร์นี่ อันละ 200 200 หรือ 300 ล่ะ 200 มั้งพี่น้อง คันข้อยจำบ่ผิดนะ Hello Miles, where you going? <laughs> ไมค์ไปไหนอะ ทิติ <coughs> สงสัยไปเกณฑ์ปลา พ่อปู่พี่น้อง <laughs> โบกมือย่อยๆ <laughs> พ่อปู่โบกมือย่อยๆ ตอนนี้ 8 โมงพี่น้อง เบิ่ง 8 โมง ตะวันยังบ่ขึ้นอยู่ ตะเว็นยังบ่ขึ้นอยู่ เบิ่ง มีแต่น้ำ เห็นละ เห็นละ มึงเห็นละ หม่องนี้แดงๆ นะ แดงๆ ละพี่น้องเห็นบ่
That was Matthew carrying it around.
เมื่อกี้เห็นไหมด้วยนะกะ <coughs> แมทธิวอย่าไปแกล้งพี่ ไม่แกล้งสักวันหนึ่งได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวบอกเจสสิก้าบ้องหูเลย รู้จักบ้องหูไหมแมทธิวหันหน้ามาถ่ายรูปสวยๆให้แม่หน่อยไม่มีรูปสวยๆแมทธิวเลย <laughs> มีแต่รูปด้านข้างมีแต่รูปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีรูปสวยๆเลยอ่ะไม่แบบไม่เห็นหน้าแบบตรงๆเลย
Are you getting my shoes?
เออเดี๋ยวแม่จะไปวันนี้แหละ ถ้า Daddy ไม่ change mind. He not waking up yet.
Okay. Oh, alright.
<laughs> อุ้ยรถมาแล้วทิตี้ใช่ไหม
No.
เอา บายเอาสองคันเข้าคิวกันชั้นสองคนนี้เพิ่นรถก็หลายๆ <coughs> ไปแล้วเรียบร้อย รถสองคันไปแล้วพี่น้อง106ขึ้นอยู่สองคนพี่น้องเบิดคันตั้งแต่ลินคอนมาหลายหมู่บ้านเลยพี่น้องมาฮอดแซกซูบีก็บ่มีไผขึ้นบ่มีไผขึ้นรถ106อะนะพี่น้องส่วนมากข้อยย้านเขายกเลิกอยู่106นี่เพราะว่าข้อยเคยแต่กี้เขามา2ชั่วโมงต่อคันนะ106บัดนี้มันบ่ค่อยมีคนขึ้นหลายเนาะข้อยไปทอกสีจั่งซี้เนาะมันผ่านทอกสีบ้านหนองน้ำอะนะมันผ่านทอกสีบ้านหนองน้ำบัดนี้มันบ่มีคนขึ้นพี่น้องเบิดสายมีข้อยขึ้นอยู่คนเดียวนะเขาก็เลยยกเลิกไปพี่น้องเขาก็เลยยกเลิกไปจักเที่ยวล่ะ มันสิมี10โมงมันสิมี2โมง10โมงแล้วก็เที่ยงแล้วก็บ่าย2เนาะ106นี่บัดนี้มันบ่ค่อยมีคนขึ้นพี่น้องเบิดคัน <laughs> ข้อยนั่งอยู่ผู้เดียวเนาะคันแม่นข้อยไปทอกซี่เนาะไปตลาดคาบูตนะมันจะ106นี่มันสิผ่านบัดนี้เขายกเลิกไปเขายกเลิกไปแล้วเหลือแต่เที่ยวยามมื้อเช้าคือเที่ยวเขาเอิ้นว่าจั่งใดนะเที่ยว2โมงนี่ล่ะพี่น้องไปโรงเรียนแล้วก็4โมงแลง4โมงแลงเที่ยวสุดท้ายนะมีอยู่สองเที่ยวบ่อนาคตอาจข้อยว่าอาจสิยกเลิกก็ได้นะเพราะว่ามันบ่มีคนขึ้นเลยว่าหั้นนี่ซอยเบิดคันมีนั่งอยู่ดอกสองคนเนาะมันบ่มีคนขึ้นก็เขาก็ย้านยกเลิกอยู่พี่น้องแต่ว่า100นี่มันสิเป็นมันสิแบบจั่งใดล่ะ มันจะขึ้นหลายกว่าน่ะนะพี่น้องมันสิแบบว่า จากลินคอล์นก็มีคนขึ้นเนาะ ลินคอล์นก็มาแซกโซบี ก็มีสเตอร์เตินไบสโต แล้วก็สโต แล้วก็รอบนี้ก็สิมีคนขึ้นอยู่เรื่อยๆนะพี่น้อง รถคันนั้นมันสิไปฮอดสกันโตบ สกันโตบนี่ก็เป็นอำเภอที่เขาขายอาหารไทยนะ ที่ข้อยไปซื้อดีๆนะพี่น้อง ที่ข้อยเคยพาไปย่างสกันโตบนะพี่น้อง ก็อยู่บ่ไกลกันดอก <coughs> นั่งรถจากบ้านข้อยไปกะหลังสถานีรถทัวร์ รถเมล์นี่ล่ะพี่น้อง หลังสถานีรถเมล์นี่ก็เป็นร้านขายของอาหารไทย เป็นร้านจีนพี่น้อง ของหลายๆ ข้อยก็ไปซื้อหั้นประจำเนาะ หั้นล่ะเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะ มาเว้าข่าวสารบ้านเมือง <laughs> พามาเบิ่งข่าวสารบ้านเมือง มื้อนี้บ่หนาวปานใดพี่น้อง 10 องศา 10 องศานี่ก็ถือว่าบ่หนาวพี่น้อง ในความรู้สึกข้อยซุมื้อนี้เนาะ แต่กี้หนาวอยู่ แต่ว่าซุมื้อนี้มีความรู้สึกว่ามันบ่ค่อยหนาวปานใด คัน 10 องศา หนาวบ่ก็หนาวอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้หนาวแบบเยือกๆ เย็นๆ ไปฮอดกระดูกกระเดี่ยว คือแบบ 1 องศาจั่งซี้เนาะ 1 องศาติดลบอิหยังจั่งซี้ มันก็หนาวแฮงหั้นนะ แต่ว่าอากาศส่ำนี่ก็ถือว่าใส่เสื้อกำลังดี กำลังอุ่นน่ะนะพี่น้อง คันแม่น 1 องศา 2 องศานี่ยืนอยู่นี่โดนๆ บ่ได้นะ มือมันสิแข็ง มันสิแบบจับหยังก็เจ็บไปเบิดจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เดือนนี้ก็ใกล้หน้าหนาวก็เหลืออีกประมาณ 2 เดือนครึ่งพี่น้อง <laughs> ก็เป็นอีหยังที่ดีนะพี่น้อง เกือบ 2 เดือนกว่าๆ เนาะ คล้ายๆ ว่าเหลืออีกบ่โดน เดี๋ยวมันก็สิผ่านหน้าหนาวไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ